โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ขอแสดงความยินดีกับ ดอกเตอร์สุธาสินีพลอยขาว นายเอกภพสาเล นายวิทวัฒน์สวัสดิ์ปัญญาโชติ และนางสาวพิมพ์สิริพันเตี้ย ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ประวัติรองผู้อำนวยการ ดอกเตอร์สุธาสินีพลอยขาว ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เกิดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยบูรพา ระดับปริญญาโท อักษรศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดับปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครูผู้ช่วยโรงเรียนสิริรัตนาธร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครูโรงเรียนสิริรัตนาธร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครูชำนาญการ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปัจจุบัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลเกียรติบัตรปิยชนคนการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หัวหน้าโครงการพัฒนาความสามารถพิเศษ ด้านภาษาไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา นายเอกภพสาเล ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เกิดวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต ปรัชญาและศาสนา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งครู โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ปัจจุบัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ รางวัลปิยชนคนการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสอง วิทยากรวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โครงการลินน้ำใจสู่น้องชาวใต้ ศูนย์จังหวัดนราธิวาส ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูผู้ควบคุมการประกวดการแข่งขันมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบแปด และ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูดีในดวงใจ ระดับสหวิทยาเขต ศรีนครินทร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายวิทยวัฒน์ สวัสดิ์ปัญญาโชติ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เกิดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครูผู้ช่วย วิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งหัวหน้างานทะเบียนและวัดผล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูที่ปรึกษาสโมสรอินเทอแรค โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ช่วยรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ปัจจุบันรองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ บุคคลดีเด่น สภาวัฒนธรรมเขตคลองเตย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูดีเด่น ด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นางสาวพิมสิริพันเตี้ย ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เกิดวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกการสอนสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เบญจมราชาลัย พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งครู โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย ปัจจุบัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดมหาพุทธาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ วิทยากรประจำศูนย์ โครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้ จังหวัดนราธิวาส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลปิยชนคนการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน รางวัลครูผู้สอนนักเรียนที่ได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการประกวด ละครคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก งานมหกรรมความสามารถพิเศษทางศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลครูผู้สอนนักเรียนที่ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ หกสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์ ยินดีต้อนรับรองผู้อำนวยการทั้งสี่ท่าน สู่ครอบครัวกรมท่าฟ้าด้วยความยินดียิ่ง